มาสองตัวมาสองตัว เอ้ยตัวเดียวมันสะท้อนเฉยๆเอ้ยสองตัวสองตัว สองตัวจริงๆด้วย มาสองตัวแล้วครับ
ภาพเมื่อสักครู่
หนูอย่าใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้
คือโอกาสแรกและ
หนูอันตรายลูกออกมาออกมา
ต้องเรียกว่าโอกาสเดียว ที่ช่างภาพหลักของเรา มีโอกาสเจอเสียสานะครับ หรือพลายสาริกา ช้างป่าเขาใหญ่ ที่มีแหล่งอาศัยอยู่จังหวัดนครนายกนะครับ
หนูออกมาทางนี้ลูกขวางตากล้อง
ภาพนี้คือ
ขวางกล้องลูกมานี่มานี่
ภาพต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นะครับ
มาอยู่กับน้านี่มาอยู่ทางนี้
ที่เราทำเป็นไตเติ้ลขึ้นมา ช้างป่าตัวนี้ติดปลอกคอนะครับ และเย็นวันที่ 7 เมษายน 2568 และก็เช้าวันที่ 8 เมษายนนะครับ มีข่าวการรักษาพลายสาริกานี้นะครับ ข่าวว่ามีบาดแผลที่งวง ที่มาที่ไป ก็ข่าวว่าไปไขว้กับช้างป่าตัวอื่นนะครับ ช่วงแรกเราก็ตามข่าวอยู่นะครับ ว่าเสียสาหรือพลายสาริกา ชนกับช้างป่าตัวนี้นะครับ ตัวในภาพเล็กทางซ้ายมือนี้นะครับ ตัวนี้คือพลายยักษ์ จริงหรือไม่อันนี้เราไม่ยืนยันข่าวนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เราได้ยินชื่อช้างป่าอีกตัวนะครับ ชื่อว่าพลายยักษ์มีนา ไม่รู้ว่าเป็นตัวนี้ไหมนะครับ แต่เท่าที่ฟังข่าว น่าจะเป็นคนละตัวนะครับ น่าจะคล้ายกับพี่ยักษ์ตัวนี้ จึงเติมคำว่ามีนาเข้าไปนะครับ เหมือนว่าพบเจอในเดือนมีนา คงไม่หมายถึงว่ามีไร่มีสวนนะครับ
มาสองตัวมาสองตัว
เราย้อนกลับมา
เอ้ยตัวเดียวม
ภาพที่ให้ดูไว้ในตอนต้นนะครับ
ันสะท้อนเฉยๆ
นี่นะครับ มี2 ตัวจริงๆนะครับ
เอ้ยสองตัวสองตัว สองตัวจริงๆด้วย
ตัวทางขวามือนี้ ตอนนี้เป็นที่น่าเสียดายนะครับ
มาสองตัวแล้วครับ
ได้ไปสู่ดาวช้าง เมื่อไม่นานมานี้นะครับ
เอ้ย น้องหลบกล้อง
ก็คือพายงาเดียวนครนายก
น้องหลบกล้องให้หน่อยลูก
ที่สำคัญมีบาดแผลที่งวง
หลบกล้องหน่อยลูก
เช่นเดียวกับเสียสาของเราในช่วงนี้ด้วยนะครับ แต่สาเหตุของพายงาเดียว เกิดจากบ่วงแล้วนะครับ บ่วงแล้วรัด ที่เหลือก็น่าจะเป็นการติดเชื้อนะครับ ส่วนพลายสาริกา ก็คือช้างป่าตัวนี้นะครับ ที่บอกว่าไปชนกับพลายยักษ์มีนานะครับ แต่เราไม่รู้ว่า ท่าทางในการชนจะเป็นแบบไหน ทำไมมีบาดแผลที่งวงนะครับ เราเคยอ่านเจอข้อมูลในเพชรพระอุมาของพนมเทียน หรือไม่ก็ในเรื่องล่องไพของน้อยอินทนนท์นะครับ ไม่แน่ใจว่าจากหนังสือเล่มไหน บอกว่าช้างป่านะครับ ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม สิ่งที่ปกป้องมากที่สุดก็คืองวงนะครับ เพราะว่างวงเป็นที่ ตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นจมูกนะครับ นี่นะครับเสียสาออกมาแล้วนะครับ พฤติกรรมในการทำร้าย มักจะไม่ใช้งวงตีนะครับ ต้องถามพี่ๆที่เลี้ยงช้างบ้านนะครับ ว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับ เราบอกเล่าเท่าที่รับรู้มาเท่านั้นนะครับ เหตุผลที่ช้างไม่ใช้งวงตี ในหนังสือที่เราอ้างถึงนะครับ เนื่องจากงวงเป็นที่อยู่ของจมูกนะครับ หากพลาดพลั้งมา ก็อาจจะให้บาดเจ็บได้นะครับ ส่วนมากงวงจะใช้ในการจับนะครับ การจับได้แล้วมาฟาดนะอีกเรื่องหนึ่ง แต่ช้างจะหลีกเลี่ยงในการใช้งวงฟาดตรงๆนะครับ การที่เสียสา
หนูก้มก้มลูกก้มก้มก้ม
พลาดท่าเสียทีในการไปต่อสู้ราวีกับพี่ยักษ์ทำให้งวงบาดเจ็บ ก็ถือว่าเป็นจุดอันตรายนะครับ เหตุผลเนื่องจากงวงก็คือโพรงจมูกนะครับ ที่มีการหายใจเอาสิ่งของแปลกปลอมเข้าไปตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นที่ลำตัวหรือที่ขาที่หาง ช้างก็ยังมีวิธีการที่จะรักษาตัวเองได้อยู่บ้างนะครับ
หนูก้มก้มหัวลูกก้มหัว
แต่ถ้าเป็นที่งวง ก็ต้องถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการรักษา เท่าที่เราหาได้ในสื่อออนไลน์ ก็ถือว่าเสียสาของเราปลอดภัยดีนะครับ แล้วก็พี่สาของเรามีปลอกคอ เป็นหนุ่มหล่อที่ต้องเรียกว่าเสียนะครับ ก็ล้อเหมือนว่ามีสร้อยคออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่สามารถติดตามดูพฤติกรรมได้นะครับ ปลอกคอนี้ติดไว้เมื่อสัก 2-3 ปี ตอนนั้นก็ข่าวว่าพี่เสียสาก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับ
อ่ะหนูหลบหลบกล้องหน่อยลูก หนูหลบกล้องหน่อย
ส่วนพฤติกรรมในการปะทะกันของช้างป่า ก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่
มันไม่เห็นมะม่วงเหรอ
เราเรียกว่าเลี่ยงไม่ได้นะครับ ช้างพลายเมื่อโตเต็มที่ สถานที่มีจำกัด โดยเฉพาะเรื่องหัวใจ ของไม่ปล่อยให้ใครมาย่ำยีได้นะครับ ปีก่อนหน้านี้ ก่อนที่พลายงาทองจะงาหัก ก็มีข่าวว่าเสียสาริกาของเรา ก็ปะทะกับพลายงาทองมาแล้วนะครับ ส่วนจะจริงไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง และหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าปะทะกับพลายงาเดียว ก็คือเพื่อนของสาริกาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เดินมาด้วยกัน แต่น่าจะเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะครับ พลายสาริกาเมื่อก่อนก็มีข่าวว่าเดินมาที่น้ำตกเหวนรกนะครับลิขิต
หรือพรหม
ถ้าวัดระยะทางนะครับ
ไม่ใช่ชีวิตแบบนั้น
ก็ไม่กี่กิโลเองนะครับ ถ้ามาแบบตรงๆ แต่พอมาปักหลักปักฐานอยู่ที่นครนายก ก็ไม่มีข่าวว่ากลับขึ้นไปอีกนะครับ
โอ้ถ้าเดินไปทาง
ด้วยเหตุผลนี้นะครับ
จะยืนกินอีกเป็นชั่วโมงอะ
ไม่ว่าพี่พลายตัวไหน
ตรงนั้นเป็นคลองเลย
มาที่สถานที่แห่งนี้ พี่เสียสาของเรา ก็คงต้องปกป้องนะครับ เมื่อสักครู่เราซูมให้ดูภาพชัดๆนะครับ ที่ช้างพลาย ใช้งวงในการจับหา ก็เรียกว่าหาอาหารกินนะครับ
พี่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมดูไลน์
ด้วยเหตุผลนี้นะครับ
พี่เจ้าของบ้านใช่ไหม
ครับ
ถ้ามีปัญหาที่งวง
โอ้โหสุดยอดมากพี่ต้นมะม่วงพี่
โอกาสที่จะสัมผัสเชื้อ
ว่าไงลูก
โอ้โหวันนี้
ก็ถือว่า
นี้ได้100แล้วให้แม่ยังอ่ะ
ง่ายกว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นในส่วนอื่นนะครับ
วันนี้ มีรอยเท้าด้วย
เพราะว่างวงที่ใส่ไปมา
เออมีรอยเท้าด้วย
ก็ถือว่าเป็นมือไม้
โอ้
และเป็นจมูกในคราวเดียวกันนะครับ
พี่มันมาบ่อยอะพี่
ครับ เมื่อคืนมายืนนี่แหละครับสอง
มา
และนี่คือภาพพลายสาริกา
ตัว
อืม
งาเดียวกับ
ช้างป่าเขาใหญ่
เดียวเล็กกับ
ยืนตรงนี้
ที่ไปอยู่นครนายก
โอ
โอ้โหเนี่ย
ที่ช่างภาพหลักช่อง The X Shutter ของเรา ไปพบเห็นได้เพียงแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวนะครับ
อืม
ภาพนี้เรานำมาประกอบ บอกเล่า 90
เป็นไรอ่ะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ข้อมูลที่เราให้ไป ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยนะครับ